おう。
藤宮さんは今回6位なんですね。
What? What the fuck?
โอเคครับกลับมาอีกครั้งกับ Channel ShumiEki นะครับผมกับผมคุโรเอะนะครับ วันนี้มีข่าวร้ายจะมาบอกทุกคนด้วย แม่เปิดมาได้44 ซับแล้วก็มีข่าวร้ายอีกแล้ว คือวันนี้ คู่หูผมอีกคนหนึ่ง ได้ทำการระเบิดไมค์ตัวเองทิ้งไปแล้ว อาจจะไม่มีเสียงในวันนี้นะครับคือคุณคาสโตะนะครับ
ไม่อยากพูด
ได้ระเบิดไม่ได้ระเบิดไมค์ตัวเองไปแล้วเขาเลยไม่อยากพูด แต่เขาอยู่ในการอ่านของผมนะครับ ซึ่ง รอบเนี่ยผมได้คุยและสรุปประเด็นกับ ทางคุณคาสโตะไปแล้ว ซึ่งวันเนี้ย เราจะมาสรุปกันแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า คุณ รู้สึกยังไงกับ แอนิเมชันชุดนี้ในตอนที่ 11 ของขาดคุณนางฟ้าไปก็คงมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าใครยังไม่ดูกลับไปดูด้วยนะครับผมตอน 11 ออกแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนานะครับผม เพราะฉะนั้น ถือว่าผมเตือนแล้วนะครับ ถ้าคุณฟังตอนนี้ไป คุณไม่ดูไม่รู้เรื่อง คุณฟังผมไม่รู้เรื่องแน่ ในอีก 3 2 1 โอเค ทีเนี้ยมันมีอยู่หลายประเด็นมาก แต่ประเด็นใหญ่ๆ คือ ตอนเนี้ยตอนหน้าตอนที่ผมคาดการณ์อาทิตย์ที่แล้วว่าตอนเนี้ย มันมีโอกาสจะจบได้ ใช่ มันมีโอกาสจบได้ เพราะดูจากเพจมันจากการเล่าเรื่องแล้วมันเร็วมาก แต่ ผมก็คาดการณ์อีกรูปแบบหนึ่งไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบ อาจจะ ช้าลงหน่อย และทำให้เนื้อเรื่องมันกระชับขึ้น ใช่ มันก็เลือกช้อยสองคือ มันกระชับขึ้นหมายถึงว่า ไม่ใช่กระชับขึ้นเขาเรียกว่า มันอธิบายได้ยาวขึ้น และมันค่อยๆทำให้เรื่องราวมันช้าลงเรื่อยๆแล้ว แต่ที่เนี้ยเรื่องคุณภาพงานเผาก็คงรักษาคงเส้นคงวาเหมือนเดิม ด้วยคุณภาพ Number 9 ของเรานะฮะ ก็คือคงเส้นคงวาเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าดีเผาครับ burn งานตัวเองทิ้งเหมือนเดิม มาช็อตแรกก็ burn แล้ว ช็อตหนังๆก็ burn ไปหมดเลย โอเค ผมเข้าใจว่ามันทำหลายศัตรูก็ ช่างแม่ง คือ มันเผาไปละ เราไม่อยากบ่น เดี๋ยวค่อยมาบ่นอีกทีตอนตูตอน12 แล้วก็อยู่มีคลิปรวมทั้งหมดให้ ว่าจะเผาดูว่ามันเผาขนาดไหน โอเค ทีเนี้ย ตอนแรกๆอ่ะ มันค่อนข้างโอเค คือมันค่อนข้างจะ slow อธิบายได้ดีขึ้น เป็นฉากเล่นบาส เป็นไอ้นั่นจะฉากตอนหลังดักเล่นบาส ตอนแรกมันฉากอะไรนะ
ตอนแรกเหรอ จากดูคะแนนสอบแค่หู
อ๋อโอเคนึกออกละ คือจากดูคะแนนสอบเนี่ยคือแบบ มันก็โอเคแต่มันก็เผาโอเคก็คือดูโอ้แล้วก็ขอนอนตักหน่อยโอ้โน่นนนั่นก็ชักสวีทเหมือนเดิมโอเคหวาน100% หวาน100%ไม่มีอะไรมากแล้วก็ง่วงนอนหลับไปไปดูห้องนี่แหละประเด็นนี้ต้องงานคุย พาไปที่ห้องแบกไปที่ห้องแล้วก็วางไว้บนเตียง ในเล่มถ้าเกิดเราอ่านในนิยายอะเราจะสังเกตว่าอามาเนะจะชอบพูดว่าได้เห็นอะไรอยู่บนโต๊ะไหมคะ ดูบนโต๊ะไหม ด้วยความที่เราเป็นพระเอกไม่ค่อยมอง มันบอกไม่เห็นโอเคแต่คนดูอะเห็นแน่นอน <laughs> มันน่าจะรูปอามาเนะแน่นอนอะ
รูปแม่งเชยมาก
รูปเฉยมากรูปอามาเนะแน่นอน100%ครับไม่มีอะไรเจือปนเลย <laughs> คือรู้ละมันคือรูปอามาเนะก็เลยบอกไม่ดูผมไม่อยากให้ดูเนอะตอนแรกอะเราอ่านนิยายเราก็อนุมานว่าเป็นรูปพ่อแม่หรือเปล่าวะเป็นรูปแบบคนที่เขาเสียในบ้านเขาแล้วเขาให้ความสำคัญหรือเปล่าวะคือรู้สึกว่ามันจะมาทรงนั้นแล้วเกิดเราอ่านในนิยายนะแต่พอไปดูในแอนิเมะปุ๊บ โอเค มันคือรูปอามาเนะนะโอเค
ไม่ไม่เว้ยแล้วปัญหาคือมันเป็นรูปใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ถ่ายคือแบบไปเอามาตอนไหนอ่ะ
สโต๊กไงสโต๊ก
มันมีได้ไงอ่ะ
เออคือไม่มีได้ไงวะเออนั่นแหละแต่ก็ระดับมาฮีโร่ก็คงหาได้แล้วนะ
ไม่คือแบบตอนแรกที่อ่านในนิยายก็คิดว่ามันเป็นรูปที่จิโรไอที่จิโรเซเป็นคนเอามาจากอิกิด้วยซ้ำนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้รูปนี้มันมาจากไหนแต่มันคือรูปอมาเนะโอเค โอเคมันคือรูปอมาเนะแต่มันแบบทำแสงนะปาดปื๊บ ไม่ต้องปาด กูรู้แล้วมึงอมาเนะแน่นอนมึงไม่ต้องพูดเลย ไม่ต้องพูดผัวมึงอะไรสัตว์ <laughs> ผัวมึงอ่ะเอาพูดเลยหัวมึงเลยแน่นอนโอเคแล้วทำให้รู้เข้าใจว่าทำไม มายุนถึงเขินไม่มายุนถึงแบบไม่อยากให้ดูไม่อยากให้เข้าห้องแล้วตุ๊กตาของ อามาเนะแม่ก็อยู่ข้างเตียงตลอดแล้วก็กอดฟึดฟิตฟึดฟิตคือ โอเคคือรู้แล้วว่าน่าจะรู้อามาเนะแหละเขาชมมาขนาดนี้ก็โอเคจบแล้วก็เลยอ่ะเข้าใจไปหนึ่งเรื่องตรงนี้ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะมาในทิศทางที่ ว้าวดีนะเซอร์ไพรส์ดี <laughs> ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในระดับหนึ่งสำหรับผมนะค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากว่าเฮียเซอร์ไพรส์รูปอามาเนะเหรอวะ โอเค แบบ make sense ขึ้นทุกอย่าง make sense ขึ้นโอเคไอตอนเนี้ยผมก็เลยให้ผ่านไปครึ่งแรก มันหวานและทำให้เราเคลียร์ประเด็นในนิยายได้หนึ่งประเด็น เพราะว่าเราเนี่ยเล่มไทยมันออกในเล่มสี่อ่านหลังๆอาจจะเฉลยเล่มห้าเล่มหกตอนนี้เล่มไทยอ่านในเล่มสี่เพราะอ่านผมอ่านดำน้ำมาผมยังไม่ได้เจออะไรมากขนาดนั้นแต่ไอเนี้ยมันรู้แล้วว่าน่าจะรูปมันแน่นอนโอเคเรา happy เข้าไปดูตอนครึ่งหลังเท่านั้นแหละ เฮ้ย ที่คุณดูอะไรอยู่เนี่ย แบบรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบดูอะไรอยู่เนี่ยแล้วก็แบบนั่งดูแบบตอนแรกๆก็โอเคเป็นฉากเก็บเอกสารมาแล้วก็แบบโอเคมาช่วยจัดเอกสารพอช่วยจัดเอกสารเสร็จก็มีคนเดินผ่านมาว่ามายูเป็นคนตีสองหน้านู่นนี่นั่นก็ด่ามาด่าเลยไปแล้วก็ไปชมตัวเองว่าโคตรเท่เลยนะโอ้โหเป็นคนเท่แล้วก็ flashback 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 เออ ใช่มีแค่นั้นแล้ววันนี้ก็ชมวันนี้ว่าแบบมั่นใจตัวเองหน่อยสิว่าวันนี้เป็นคนที่เท่มากนะช่วยเหลือเราตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้วันนี้เป็นคนที่เท่มากนะนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วก็จับแก้ม แล้วก็จบ แล้วก็มองหน้ากับคอม แล้วเราก็ รู้สึก เหี้ยอะไรวะ <chuckles> เหี้ยอะไรวะรู้สึกแบบเหี้ยอะไรวะแล้วแบบแล้วเราจะ ดูทำไมวะ อะไรอย่างนั้นอะ คือสรุปโดยรวมๆคือตอนครึ่งหลังอะ งง งงทุกอย่างและเคืองสุด มาตัดฉากโคตรสำคัญทิ้งไป
ฉากหอมแก้มกูหาย
หายยับเลยโอเคหายไปก็โอเคกูเข้าใจไม่เข้าใจกูพยายามจะเข้าใจแต่กูไม่เข้าใจว่ามันหายไปไหนไอ้ฉากเนี่ยคือ เดี๋ยวรบกวนไปตัดรูปให้ผมหน่อยนะไอ้รูปนั้นอะ แบบไปแคปมาก็ได้ในหนังสืออะไปแคปมาเลย ไปแคปมาเลยไปแคปมาเลยไอ้ช็อตนั้นอะไปแคปมามันมีรูปอยู่ไปเอาไปแคปให้ได้ไอ้เนี่ยหาย
มี
ไปเลย
อ่าใช่มันหายไป
แล้วมันอยู่หน้ามันอยู่ในหน้าปกมันอยู่ในรูปหน้าปกสีด้วยมันอยู่ในรูปสีด้วยหน้าสีด้วย
มันอยู่หน้าสี
ว่า มัน หอมแก้มกันจริงๆอาเมเน่จูบหน้าผากมายุนหอมแก้มแล้ววิ่งออกห้องไป
แบบว้าว
มีในนิยายแล้วตัดทิ้งโอเค
อยู่ดีแบบจบแบบโอ้ว้าว
โอ้ว้าว จบแล้วผมก็ดูรู้สึกว่าเฮียอะไรมึงเนี่ย
แบบเหวออะเหวอจริง
ว้าว Number Nine กู Number Nine กู MVP
โอ้
Number Nine กู MVP อีกแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โอ้
จริงๆไม่ไหวแล้วจริงๆตอนนี้คือแบบ
ปวดหัวมาก
ยับจริง
เป็นตอนนี้ดูแล้วโคตรแบบ แรกๆมันก็ดีอะเออหลังๆแม่งปวดหัวแปลกๆอะ
ใช่ แล้วผมเป็นตอนแรกที่ผมดูแล้วกด skip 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 เลยนะผมรู้สึกว่าแบบ มันบีบเกินไปในหลายๆ mood tone มันพยายามไอ้มันเนื้อเรื่องพยายามจะบีบให้เราอินอะแต่เรารู้สึกว่าถ้ามึงจะจบให้อินมึงเอาฉากหอมแก้มกับหอมหน้าผากมาให้กูหน่อยกูยอมละ
แล้ว แล้วผมพูดตรงๆนะ ว่า ทุกวันเนี้ยอายุ22เกิดมายังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องไหนที่ จับผิดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
อีกหน่อยเดี๋ยวเราว่าชนะเราน่าจะกลายเป็นวิเคราะห์หนังแล้วล่ะอีกนิดเดียว
เออ ไม่อีกหน่อยน่าจะเป็น
อีกนิดเดียว
channel จับผิดมากกว่า
<laughs> แบบวงทุกจุดอะ คือนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ 5 ตอนเนี่ย พวกเราสองคนดูกันสรุปว่า มันโอเค มันโอเคแล้วเหรอใช่มันโอเคแต่โอเคในฐานะที่ มันช้าลงละแล้วก็ งานเผาก็ยังคงเส้นคงวาเหมือนเดิมชอบนะชอบว่าแบบคนอื่นเขาบ่นกันว่า เผาแต่กูไม่สนใจอ่ะ <laughs> กูชอบตรงนี้นะชอบความมั่นขอโทษนะเป็นความมั่นหน้า
อันนี้ฮาอันนี้ฮาดี
แบบ เฉยๆอะแบบเผาก็จะเผาให้สุดก็จะทำรักษามาตรฐานความเผาเนี่ยไปจนจบ เรื่องโอเคผมนับถือ Number 9 ตรงนี้ว่าลูกค้าบอกว่าโดนพวกเราเป็น audience คือลูกค้าไปดูปุ๊บแล้วบอกว่า มันไม่ดีอย่างนู้นนี่นั่นปกติสตูอื่นอ่ะเขาจะพยายามปรับให้มันดีขึ้นเว้ย แต่ Number 9 ไม่ใช่
ไม่
เท่าเดิม เผายังไงก็เผาอย่างนั้น ชอบผมชอบเขาตรงนี้แต่ประเด็นคือความชอบเนี่ยไม่ใช่บอกว่ากูรักนะคือกูชอบว่ามึงก็กล้าเนาะ
นั่นแหละฮะฝากสรุปด้วยไมค์ผมไม่รอดแล้ว
นั่นแหละฮะ สรุปก็คือว่า กลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือดีไหมโอเครักษามาตรฐานของ Number 9 ในการเผาได้ดีแล้วก็ เนื้อเรื่องกระชับไอเนื้อเรื่อง ยืดมากขึ้นละทำให้รู้สึกหายใจได้แต่ที่เคืองตอนนี้คือ ฉากสำคัญถูกตัดทิ้งไปซึ่งเป็นฉากที่ impact มากสึกตัดทิ้งไปไอ้เนี่ยไม่โอเค ตรงนี้แค่นั้นถ้าคุณคิดเห็นยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เราด้วยนะครับผมใต้คลิปของเรา พวกเรายินดีที่จะเล่าแลกเปลี่ยนกับคุณทุกคนที่เข้ามาใน channel ของเรานะครับหวังว่าเราพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ให้ทุกคนมาร่วมพูดคุยกันนะครับพวกเราจะพยายามพัฒนาฝีมือ ในหลายๆด้านให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเรื่องวิธีการตัดพวกผมสัญญาว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นในเร็ววันนี้ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครๆอยากเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากเพื่อกำลังใจให้ผมอย่างเล็กๆน้อยๆให้ผมและก็ อย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเราชื่นใจว่าพวกคุณมาดู คลิปของเราแล้วสำหรับวันนี้ พวกเราขอล่ำลากันมาก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของมาฮิรุนแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
あまねくんのバカ。